กลับมาแล้วนะฮะกับรายการ Singha เจ้าสำราญของเรานะครับผมแม่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นี่แม่คนกำลังมาที่ร้านเลยเพราะว่าเป็นช่วงเวลาของการทานข้าวเที่ยงพอดี แต่ว่าหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วครับ เราก็ยังมีกิจกรรมให้คุณนะฮะไปได้เผาผลาญพลังงานที่รับประทานมาในวันนี้ครับ นั่นก็คือการเล่นสกีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้สองหนุ่ม เจ เจ ของเราจะเล่นสกีที่ไหนไปชมกันเลยครับ
เอาละครับวันนี้เรามาอยู่ที่ Ski สามร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็วันนี้ครับเรามาอยู่กับนี่เลย
ครับ
Founder เจ้าของที่นำพา Ski สามร้อยหกสิบห้า นะครับมาสู่เมืองไทย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเองนิดนึง
ครับ
Can you introduce yourself?
ครับ Uh, hi, I'm Peter um, from Ski three sixty-five. I originate from Canada. I come to uh, teach ski and snowboard in Thailand.
ตอนนี้นะฮะคุณปีเตอร์เขาได้ส่งพวกเราสองคนนะครับมาเจอกับเทรนเนอร์มือหนึ่งของเขานะครับที่ชื่อว่าพี่โจเดี๋ยวเราเดินไปเจอพี่เขากันเลยดีกว่าครับ
ครับ อ่า ดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือเทรนเนอร์มือหนึ่งของที่ Ski สามร้อยหกสิบห้า
เดี๋ยววันนี้ให้พี่โจสอน
ถูกไหมครับ สามหกห้าก็ได้ใช่ไหมฮะคือชื่อนี้มันบ่งบอกชัดเจนเลยนะ
ครับ ว่า
เล่นสกีได้สามร้อยหกสิบห้าวันไงอุ้ยโง่นี่เวลามาที่สกีสามหกห้า
ต้องตลอด
ครับ
เราต้องทำยังไงบ้างครับพี่
ก็เริ่มแรกเลยติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ลงทะเบียน
ครับ
พอลงทะเบียนเสร็จปั๊บสมมุติเราก็จะได้ตัว wristband มา
อ่า
เพื่อที่จะมาสแกน
อันนี้ใช่ไหมครับ
ปั๊บ จากรองเท้าขึ้นมาเราก็ต้องมาเลือกสกี
เลือกสกีครับแล้วก็ปรับขนาด
ครับผม
โอเค
ขนาดฮะ
ครับปรับขนาดของรองเท้า
โอเค
นะความความยาวของรองเท้านะครับเพราะ
ตามที่เราวัดมาเมื่อกี้
ใช่ครับตัวนี้เราปรับมันปรับได้
ครับผม เมื่อกี้ที่ผมสองร้อยเท่าไหร่ฮะเก้าสิบ
นะฮะ สองเก้าห้า
อ่าสองเก้าห้าครับ
ครับก็จะปรับระดับของรองเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
โอเคครับ ปรับเรียบร้อย
มาเดี๋ยวยังไงฝากหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าสมมติใครที่สนใจอยากจะมาที่ Ski สามหกห้า ครับ อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรสเปล
สเปล
ใช่ไหมครับชั้น
ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อ่า
นะครับชั้นสาม
ครับผมก็มีโปรโมชั่นเพียบเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณคร
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ พี่ไปไหน ไปแล้วเหรอ วันนี้ไป เจอกันพี่โชคดีเฮ้ยวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ต้องบอกนะครับว่าสำหรับใครที่อยากจะไปเผาผลาญพลังงานนะฮะ สามารถไปเล่นสกีที่ Ski สามหกห้า นะฮะ ที่ Spell at Future Park ได้นะครับ ผมรับรองครับ คุณจะได้เผาผลาญพลังงานอย่างแน่นอน แต่ว่าวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะฮะ สปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับ กับ Singha Corporation ถ้าใจบอกว่าใช่แล้วจะรออะไรครับ และต้องขอขอบคุณร้าน Green Mate Cafe แห่งนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะพาสาวๆมาเดทนะครับกับสไตล์ใหม่ๆนะฮะก็ไม่ยากเลยมาที่ตึก เอ ไอ เอ นะครับชั้นที่สองนะครับผม Capital Center แห่งนี้นะครับคุณสามารถเดินขึ้นมาแล้วพาสาวๆมาเดทได้แบบบันเทิงและสำราญใจแน่นอน วันนี้หมดเวลาของ Singha เจ้าสำราญแล้วฮิมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น